สวัสดีค่ะ มาทำคณิตวันละข้อกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปอ่านโจทย์กันเลยค่ะ พิจารณารูปต่อไปนี้ก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมซ้อนทับกันเนาะ โอเค เขาถามว่า มุม A บวกมุม B บวกมุม C บวกมุม D บวกมุม E บวกมุม F บวกมุม G บวกมุม H จะเท่ากับกี่องศานะคะ อันนี้เราก็ดูง่ายๆได้เลยเนาะว่าตรงนี้เป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปวาดข้างนอกเนาะ วาดข้างนอก เดี๋ยวเรา นี่ ทำไมไปออกเป็นวงกลม แป๊บหนึ่งนะคะ นี้ โอเค มันดูเหมือนด้านขนานไหม เดี๋ยวเรา วาดใหม่ดีกว่า ก็จะเป็นเส้นตรงๆนะคะ ก็ อย่างนี้ แล้วก็ อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ อาจจะไม่สวยหน่อยนะคะ โอเค ก็จะเป็น มีเป็นมุม B นะคะ มุม B มุม B มุม H แล้วก็มุม D นะคะ แล้วก็มุม F ทีนี้เราก็ ดูแล้วเนาะ เป็นมุม F ทีนี้มันมีทั้งหมดกี่มุม เดี๋ยวเราไปนับก่อน 1 2 3 4 5 6 7 8 มี 8 มุมเอาไปแล้ว 4 มุมเท่ากับ 360 องศานะคะ เพราะว่าเป็นสี่เหลี่ยมเนาะ มุมภายในก็จะเท่ากับ 360 องศา มุมภายใน เดี๋ยวเรา ขยับนิดหนึ่ง โอเค โอเค มุมภายใน เท่ากับ 360 องศา อีก 4 มุมก็จะเท่ากับ 360 องศา เพราะฉะนั้นเรานำ 360 องศามาบวกกับ 360 องศาได้เลยนะคะ ก็จะเป็น 720 องศานะคะ นี่คือคำตอบค่ะ โอเค สำหรับวันนี้จะกลับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ